ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรา ผมจะไม่มีวันประมาทช้างศึกทีมชาติไทยเป็นอันขาดกุนซือซาอุเผยใจก่อนที่จะดวลช้างศึกโรเบโต มันชินี่นะครับผมกุนซือคนเก่งคนดังของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย มองว่าการเจอทีมชาติไทยเนี่ยพวกเขาจะไม่ประมาทเป็นอันขาดนะครับพร้อมกับให้ความเคารพทีมชาติไทยเหมือนกับทีมแกร่งทีมอื่นๆเฮดโค้ชชาวอิตาเลียนในวัย ห้าสิบเก้า ปีนะครับผมที่เพิ่งจะพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาหมาดๆนะครับเข้ามารับหน้าที่คุมทัพเหยี่ยวมรกตซาอุดิอาระเบียในการลุยทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ โดย สอง นัดแรกเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมชนะ สอง นัดรวดเก็บ หก แต้มเต็มนะครับผมก่อนที่ในนัดที่ สาม จะมีคิวทำศึกแย่งแชมป์กลุ่มกับช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับโดยโรแบร์โต มาชินี่นะครับผมกุนซือซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับทีมชาติซาอุดิอาระเบียแล้วถือว่า สอง นัดที่ผ่านมาเราทำผลงานได้ดีกันเลยทีเดียว เราพอใจกับผลการแข่งขันอย่างมาก การเจอกับทีมชาติไทยเราจะไม่ประมาทเป็นอันขาด ผมจะให้ความเคารพกับทีมชาติไทยเหมือนกับที่เราให้เกียรติทีมชาติเกาหลีใต้หรือว่าทีมชาติอิหร่านครับก็นี่แหละครับผมคือถ้อยแถลงคำเปิดใจนะครับของกุนซือคนเก่งคนดังโรเบโต มาชินี่นะครับที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับและพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปอย่างยูโร สองพันยี่สิบ นะครับถือว่าให้เกียรติทีมชาติไทยเราอย่างสุดๆเลยนะครับผมสำหรับโรแบร์โต มันชินี่นะครับผมเอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ